สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ดับหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรที่สองแล้วกันนะครับดับหน่วยล่างแนวทางการดับหลักร้อยนะครับสิบบนนะครับหน่วยบนนะครับหนึ่งคงที่หลักร้อยสิบบนหน่วยบนหนึ่งคงที่นะครับสิบหกสิงหาหกหกเป็นสถิติตั้งต้นนะครับนะก็จะเป็นสี่ ห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับบวกสามเป็นสิบสามนะครับ สามดับมาที่เจ็ดนะครับสามดับอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งกันยาแปดดับมาที่หนึ่งนะครับแปดดับอยู่ สิบหกกันยาศูนย์ดับมาที่หก ศูนย์ดับอยู่หนึ่งตุลาสองดับมาที่หก สองดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลาดับห้ามาที่สี่ ห้าดับอยู่นะครับ มาดู หนึ่งพฤศจิกนะครับ ดับห้ามาที่สาม ห้าดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกดับหกมาที่สี่ หกดับอยู่แล้วก็หนึ่งธันวาดับเก้ามาที่หนึ่ง เก้าดับอยู่ แล้วก็สิบหกธันวาดับเจ็ดมาที่ห้า เจ็ดดับอยู่นะครับ สามสิบธันวาดับศูนย์มาที่เก้านะครับศูนย์ดับอยู่แล้วก็สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดดับสี่มาที่หนึ่ง สี่ดับอยู่ แล้วก็หนึ่งกุมภาดับหกมาที่เก้านะครับหกดับอยู่แล้วก็สิบหกกุมภาดับศูนย์มาที่สาม ศูนย์ดับอยู่นะครับหนึ่งมีนานะครับแปดดับมาที่เก้า แปดดับอยู่ สิบหกมีนาศูนย์ดับมาที่แปด ศูนย์ดับอยู่แล้วก็หนึ่งเมษาห้าดับมาที่ศูนย์ ห้าดับอยู่แล้วก็สิบหกเมษายนนะครับผมนะก็จะเป็นสี่ แปดนะครับเป็นสิบสองนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสิบสี่นะครับก็ได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับนะครับในส่วนของหน่วยล่างนะครับเลขสี่เป็นเลขดับนะครับเป็นสี่ดับสิบหกเมษายนหกเจ็ดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ